ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรครับซื้อซื้อไว้บ้างแล้วก็มีนะครับผม อ่าพาเดินต่อไปนะครับมีสาคูไหม มีสานี่ครับ อ๋อไม่ใช่ อันนี้แกงใต้นะครับแกงไตปลา
ตรงมาอย่างดีโอ้โห
อันนี้ข้าวแกงนะครับข้าวแกง
ผัดหอยลายค่ะ หมูสับทอดอันนี้ของนางลูกของนางของนางสามอย่างนะคะสับหมูก่อนนะ ได้ จ้าหมูสับกับอะไรคะพี่
กับซุปเปอร์ติงจ้ะ
หมูสับกับซุปเปอร์ค่ะ
เดี๋ยวกลับมานะคะ
ได้ค่ะ
คุณแม่ไปยัง
คุณแม่ไปแล้วค่ะ อันนี้หกสิบบาทค่ะ ของคุณลุงหกสิบบาทไก่ผัดไปนี่ลูก น้องมานี่เลยสามอย่างพี่ติวเอ้ยพี่ สามอย่างนี้อ๋องแขวนไว้ก่อน
อ๋อปลาอินทรีก็น่ากินนะครับผม ปลาอินทรีทอดนะเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับผม เจ้านี้ก็ถือเป็นเจ้าที่อร่อยเจ้าหนึ่งเลยนะครับผม อาหารเขาคุณภาพมากนะครับผม เนื้อสัตว์เขาคุณภาพครับเจ้าเมื่อสักครู่นะครับผม อ่ากระเพาะปลา นะครับผม อันนี้เป็นทะเลนะครับอาหารทะเล
ไว้มากี่โมงแล้วตอนเลิก
สับปะรดภูแลห้วยมุ่นนะครับผม เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผักนะครับผัก จริงจังกับเรื่องแดด <laughs> สวัสดีครับน่ากินมากเลยครับผม <laughs> แค่ชื่อก็น่ากินแล้ว <laughs> ชื่อคุณ จริงจังกับเรื่องแดก <laughs> อันนี้เป็นขนมตาลนะครับขนมตาลทำใหม่ๆ แวะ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 
แต่ก็เป็นร้านเดียวกันใช่ไหม
พี่น้องกันค่ะ
อ๋อ
ขนมตาล
เท่าไหร่จ๊ะ
กล่องละสี่สิบห้าอันนี้เป็นเป็ดนะครับผมเป็ด แล้วก็หมูกรอบนะครับ โตเป็ดย่างสวนทึกนะครับผม ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ อันนี้อันหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะอาหารเหนือสวัสดีค่ะสาวน้อยสวัสดีค่ะ
อันนี้มะนาวนะครับผม
หวานเอาใส่ในนี้ได้ไหมคะ
มะนาวแป้น
ดีเลย
อันนี้ครัวเหนือนะครับผม <laughs> มาถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาหารเหนือครับผมขอบคุณจ้ะลูกขอบคุณค่ะ
อาหารเหนือครับผม ข้าวซอยนะครับผม อ่ามีหลากหลายเลยนะครับโอเคครับ
มีข้าวซอยเนื้อซอยไก่น้ำเงี้ยวลาบหมูห่อนึ่งไก่เนี่ยน้ำพริกผักนึ่งต้มโค้งมีนะครับ
ครับ
มีหางเลมีโฮมีลาบปลาดุกลาบหมูจ้า
เอ่อ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> อ่าไปเรื่อยๆครับผม อ่าพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีคุณเอด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณเอนะครับผม เดี๋ยวจะไป ซื้อข้าวหมกนะครับข้าวหมกไก่เจ้าประจำนะครับผม อ่าไปเดินชมไปเรื่อยๆนะครับใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บนะครับ
ระวังนะถุงดำ ก้นถุงอ่ะ ระวัง ที่ดิน